วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลา จึงมีความสะดวกในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น แหล่งฝึกปฏิบัติงาน คือโรงพยาบาลศูนย์ยะลา สวนสาธารณะ และแหล่งอาหารอื่นๆ สำหรับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในวิทยาลัยพยาบาล ภายในวิทยาลัยถูกล้อมรอบไปด้วยอาคารของวิทยาลัย ทำให้มีความปลอดภัย จะมีลานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นลานส่วนรวมที่นักศึกษาสามารถใช้เป็นสถานที่อเนกประสงค์ เช่นการเล่นกีฬา หรือนั่งชมบรรยากาศภายในวิทยาลัย สำหรับห้องเรียนนักศึกษาจะมีการจัดระเบียบและมีการทำความสะอาดอยู่เสมอ สำหรับหอพักนักศึกษา ทางวิทยาลัยได้จัดเตรียมหอพักนักศึกษาสำหรับนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิง โดยจัดอย่างเป็นระบบระเบียบและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ทางวิทยาลัยได้เตรียมห้องฟิตเนสเพื่อการออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมผ่อนคลายที่ตนเองสนใจ ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางวิทยาลัยได้กำหนดมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที ดังนี้
หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือสถานที่ที่มีคนอยู่หนาแน่น โดยปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม อย่างน้อย หนึ่ง เมตร การใช้ลิฟต์ โดยการใช้ลิฟต์ในแต่ละครั้งจะจำกัดผู้เข้าลิฟต์เพียงแค่ สี่ คน และจะให้ยืนในแต่ละตำแหน่งที่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ ในการใช้ห้องเรียน จะมีการคัดกรองอุณหภูมิและประเมินอาการก่อนเข้าห้องเรียน โดยการตรวจไข้ทุกคน และบันทึกผ่านสมาร์ทโฟน จะมีการจัดเตรียมแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับนักศึกษาและสำหรับอาจารย์ผู้สอน และมีการจัดเก้าอี้ให้มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ทั้งจัดที่นั่งรับประทานอาหาร โดยจะเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร พร้อมจัดทำสัญลักษณ์การเว้นระยะห่างในการต่อแถวซื้ออาหาร สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะ การวัดอุณหภูมิร่างกาย เราจะให้นักศึกษาวัดอุณหภูมิร่างกายวันละสองครั้ง ในเวลาช่วงเช้าและช่วงเย็น และบันทึกผลผ่านระบบ วี ซี อาร์ ดอท บี ซี เอ็น ยะลา
นอกจากนี้ ทางวิทยาลัยได้รณรงค์ให้อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และบุคลากร ได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลากันนะครับ